มาแล้วจ้า เลขธูปสามตัวตรงอาจารย์ไอติม พี่นวลพาปลดหนี้ซองลับอาจารย์เต้ย สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะ ก็มาพ้อกับแอดมิน ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะจ้ะ แอดมินก็มีแนวทางปังๆ ตัวเลขเด็ดๆคนดังเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของพี่นวลพาปลดหนี้ต่อด้วยแนวทางหนุ่มเหนือซองลับอาจารย์เต้ย ตบท้ายด้วยแนวทางเลขธูปของอาจารย์ไอติมเด้อพี่น้องเด้อซึ่งกำลังมาแรงในขณะนี้เนาะจ้ะ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแฮงใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแฮงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้อง เริ่มต้นกันที่แนวทางของพี่นวลพาปลดหนี้กันก่อนเลยจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา สิบหก พฤศจิกายนเนาะจ้ะเพิ่นก็ให้เข้าเลขท้ายสองตัวล่างตรงๆเนาะจ้ะนั่นก็คือหนึ่งสี่จ้ะเพิ่นให้เด่นหนึ่งก็ให้เข้าสองตัวล่างหนึ่งสี่ตรงๆจ้า เฮากลับมาเบิ่งต่อกันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันต่อเลยจ้ะซึ่งพี่นวลพาปลดหนี้ก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วเนาะจ้ะซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้ตัวเด่นไปที่หลักเก้าเด้อพี่น้องเด้อเด่นเก้าจ้ะชุดสองตัวให้มาสามหางเก้าห้า เก้าหกและเก้าแปดจ้ะเก้าห้า เก้าหกและเก้าแปดชุดสามตัวให้ไปที่สามเก้าห้าและสามหกเก้าเด้อพี่น้องเด้อสามเก้าห้าและสามหกเก้าแนวทางพี่นวลพาปลดหนี้จ้า มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางหนุ่มเหนือกันต่อได้จากรัฐบาลไทยหนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้วิ่งรูดไปที่หลักหกกับหลักเจ็ดพี่น้องเด้อวิ่งรูดหกกับเจ็ดจ้ะฟันสองโตให้ไปที่เจ็ดหนึ่งชุดสองโตที่ให้มากก็คือหกหนึ่ง หกห้าแล้วก็หกเจ็ด หลักเจ็ดให้ไปที่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามและเจ็ดห้าเน้นให้แดงๆหกหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อหกหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งจ้ะชุดสามโตให้ไปที่เจ็ดหกหนึ่ง ห้าเจ็ดหนึ่งและสามเจ็ดหนึ่งจ้ะเจ็ดหกหนึ่ง ห้าเจ็ดหนึ่งและสามเจ็ดหนึ่งแนวทางหนุ่มเหนือจ้า มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของอาจารย์เต้ยกันต่อเลยจ้ะแนวทางซองลับอาจารย์เต้ยรัฐบาลไทยหนึ่งธันวาคม สองพ พันห้าร้อยสิบหก ฝ่าวเบิงฝ่าวจัด lottery กันเด้อจ้ะงวดนี้เพิ่นก็ฟันให้ไปที่หลักศูนย์จ้ะงวดนี้ฟันศูนย์ชุดสองโตศูนย์สอง ศูนย์เจ็ดและศูนย์สี่จ้ะศูนย์สอง ศูนย์เจ็ดและศูนย์สี่มัดเดียวให้ไปที่สองห้าจ้ะมัดเดียวสองห้าแดงแดงพี่น้องชุดสามโตห้าหกหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อสามโตห้าหกหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องก็ไปตัดเล่นเอาเด้อพี่น้องเด้อตัดเนาะจ้ะ ซับให้มุนอุ้ยปุ้ยไปเลยพี่น้องสำหรับแนวทางชุดสามโตห้าหกหนึ่งนะจ้ะหรือว่าผู้ใดมักสองโตแดงๆมัดเดียวก็จัดไปจ้ะสองห้าจ้าฟันศูนย์ซองลับอาจารย์เต้ยไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปกันเลยจ้านั่นก็คือแนวทางเลขธูปของอาจารย์ไอติมเรือนนาคาเนาะจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาสิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเพิ่นก็ให้เข้าเลขธูปเนาะจ้ะนั่นก็คือเก้าศูนย์เด้อพี่น้องเด้อเลขธูปเพิ่นจุดได้ หกศูนย์เก้าเนาะจ้ะก็ให้เข้าเลขท้ายสองตัวบนเนาะจ้ะนั่นก็คือเก้าศูนย์เอากลับมาเบิ่งต่อกันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกกันต่อเลยจ้ะซึ่งอาจารย์ไอติมก็ได้จุดธูปแล้วเนาะจ้ะชุดสามตัวก็คือศูนย์แปดหก แปดแปดหก และห้าแปดเก้าเนาะจ้ะเพิ่นตีให้แล้วเนาะพี่น้องศูนย์แปดหก แปดแปดหกแล้วก็ห้าแปดเก้าสองตัวจับคู่ให้ไปที่แปดหก แปดแปดแล้วก็แปดเก้าเนาะจ้ะงวดนี้เน้นแปดเนาะจ้ะแปดหก แปดแปด แปดเก้าตัวชอบเพิ่นก็คือเลขเบิ้ลเนาะจ้ะนั่นก็คือแปดแปดเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของอาจารย์ไอติมเรือนนาคาเนาะจ้ะตามต่อกันเด้อพี่น้องเด้ออย่าถิ่มเนาะจ้ะเพราะว่าตอนนี้เพิ่นกำลังมาแรงเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของอาจารย์ไอติมเนาะจ้ะแคปไว้เบิ่งจุดไว้เบิ่งเด้อจ้ะบ่ว่าจะเป็นแนวทางของพี่นวลพาปลดหนี้เนาะจ้ะซึ่งก็ให้เขาสองตัวล่าง เช่นเดียวกันเนาะจ้ะตรงๆนั่นก็คือหนึ่งสี่แนวทางหนุ่มเหนือแล้วก็ซองลับอาจารย์เต้ยแคปไว้เบิ่งจุดไว้เบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมและก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังจะถูกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมันๆกันทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนี่ก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า